สิ
ได้เลย
เราต้องถอดวิญญาณไปดูบ้างแล้วล่ะ เราต้องเราก็หลุดออกจากร่างแล้วสิ นั่นแหละร่างเรา ทำไมร่างของเราสลบไปนะ เดี๋ยวเราต้องดูแล้วล่ะวิญญาณของใคร
แกมาเสือกอะไรด้วย
วิญญาณเธอยังอยู่เหรอ
ใช่ฉันยังอยู่
เราต้องปลุกสองคนนั้นตื่นออกมา ฉันจะจัดการ
เอาสิ ฉันไม่กลัวแกหรอก
ใครมาช่วยฉันนะ
เธอมองฉันไม่เห็น เดี๋ยวฉันต้องไปช่วยอีกคนนึง
ใครมาช่วยฉันน่ะ
ฉันต้องเข้าร่างแล้วล่ะ ต้องจัดการพวกนั้นแล้วล่ะ
ใช่
เร็วๆเถอะ มันฆ่าน้องฉัน ต้องไปจัดการมัน ใครผลักซะฉันเอง เราต้องจัดการมันอีกครั้งแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย
มันตายแล้ว
เย้ นี่เราก็จบ นี่เราก็จบหนึ่งภารกิจแล้วสิ
ไม่รู้จะมีผีตัวไหนบ้างที่ร้ายกาจกว่า ตัวนี้
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
จริงด้วย
วันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะ
บาย
บาย